ตมังกรแล้วก็เขตโดทากิละใกล้ละ <laughs> ไวมากเลยโอ้โว้ โอ้ขี่มังกรมาเลยนี่หว่าเฮ้ยเฮ้ยนี่มันอะไรกัน หนึ่งพันหกร้อยคนยกทัพมากับมังกรตัวหนึ่ง ใจเย็นใจเย็นพวกเราเดี๋ยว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  เห็นมังกรหรือเปล่า ฮะ เฮ้ยไม่ใช่แล้ววะ ผมจะต้องระดมพลด่วน เรียกระดมพล จอมยุทธทั่วล่ามาชุมนุม ด่วนเลยมังกรมาแล้ว <laughs> ผมต้องทำไงผมต้องจับมันมาแล้วก็ปล้นมังกรจากมันใช่ไหมไหนมันทำยังไงมันทำได้จริงหรือเปล่าอยากรู้มากเลยคนดูคนดูหลอกหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ <laughs> เฮ้ยอยากชอบเลยว่ะ ระดมพลด่วนเร็วปังมารวมตัว ปึ๊บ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 มา มามึงพันหกกูสองพันหกตอนเนี้ยเอามันดิเอามันดิ อ้าวมันหนีว่ะ หันหลังหนีว่ะ ลูกน้องผมใส่แล้วไม่รอแล้ว เอาไงดีวะเข้าไปบูดีไหมวะอยากเห็นมังกรว่ะ เอ้ยเข้าไปบูซะหน่อยละกันนะ อ๋อมันแต่งงานผมไม่ได้ลงหมอดอะเดี๋ยว มันลงหมอดขอแต่งงานได้นะ ครับหมอดที่มันสามารถแต่งงานกับทุกคนได้ เห็นมังกรไหมนั่นแหละใช่เลย อะไรวะเนี่ยไอ้พวกเนี้ย โว้ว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  เฮ้ย อือหือปีกหัก ปีกหัก ปีกหักครับ ปีกหัก ปีกหักไหม <laughs> ยิงมังกรเข้าดอกละห้าสิบ มังกรมีเลือดเท่าไหร่วะ ชิบหายแล้วออกไม่ได้ ฝ่าดงตีน มาแบบจุลง โอ้ย โอ้พ่นไฟได้ด้วยเชี่ยโอ้ตายกันหมดเลยทหารกู ตายแล้ว อันตรายว่ะ เฮ้ยทหารผมตายหมดเลยอ่ะ พ่นไฟด้วยอ่ะ งั้นถ้าผมไปใกล้ๆมันมันพ่นไฟใส่เราทำไงเนี่ย ตายนะ เฮ้ยโอ้โห ตายกันเป็นร้อยทหารกูมันพ่นไฟที โอ้โหมังกรตายว่ะ ติดฤทธิ์แล้วใช่ไหม เป็นไงล่ะ โดนซะ มังกรสิ้นบุญครับมังกรสิ้นบุญนะครับ มังกรก็ต้องสยบแก่โดทากิของเรา คนเถื่อน มาเยอะมาก มันเป็นสงครามที่แบบสงครามใหญ่นะสงครามนี้ เออ ไปไหนมานี่ พวกนี้เป็นพวกแบบเอ่อ ผู้ไร้มนทิน <laughs> โอ้ โอ้โห ตรงนี้ก็ น่าจะจบ อย่างรวดเร็วโอ้แต่มังกรพ่นไฟทีคือแบบว่า เราตายกันเป็นร้อยนะปู้หายไปเลย นะครับ เราฆ่าศัตรูไปเจ็ดร้อยคนละ ใกล้จะหมดแล้วแหละนิดเดียว ปล้นมังกรใช่ไหมมันทำได้มันปล้นมังกรได้ใช่ไหมไม่หลอกกันนะคนดูไม่หลอกกันนะ มันปล้นได้จริงๆใช่ไหม มาดูกันครับว่ามันปล้นได้จริงๆหรือเปล่า
I yield. You have won. I yield.
I give up. Enough.
นี่ไง
I am your prisoner.
ผมต้องจับคนนี้มาไงอ้าวผมจับมาแล้ว ต้องจับราชินีมังกรมา อันนี้คือคือที่คนดูบอกผมนะ อันนี้คือไม่ผมไม่ได้ทำเองนะอันนี้คือคนดูเขาเขาบอกมานะ ว่าให้ ว่าให้เราจับราชินีมังกรมานะครับอ่าทีนี้ว่าเราจับมาปั๊บเราก็คุยกับมัน แล้วก็คุยกับมัน โอ้โหดูดิ แม่งขี่มังกรอย่างเท่เลย แล้วก็คุยกับมันปั๊บ
My friend.
ไม่เฟรนด้วยนะ อ๋อนี่ไง your dragon your dragon will fight for me now อ๋อเอาเอามังกร เอามังกรของแกมาต่อสู้เพื่อฉัน นี่เลยเอามา ติดลบหนึ่งร้อย แกต้องจ่ายด้วยไฟและเลือด อ๋อมันปล้นได้อย่างนี้เลยเหรอ นอกจากนั้นยังปล้นเสื้อผ้าได้ด้วยตอนนี้ติดลบติดลบหนัก ติดลบหนักเลยตอนนี้ติดลบสี่สิบแปด อันนี้ปล้นอะไรได้เนี่ย ปล้นเสื้อผ้าได้ด้วยเหรอเอาด้วยเอาให้หมดเลยเนี่ย อ๋อดาบ โอ้ติดลบหนึ่งร้อยเอ้ยถูกใจเลยวะปล้นดาบด้วยว่ะดาบอะไรวะเนี่ย ปล้นดาบดาบอะไรไม่รู้ครับ เฮ้ยคนดูโอ้มันง่ายอย่างนี้เลยเหรอ ไม่บอกว่ามันต้องทำอย่างนี้วะโอ้โห โอ้โห ดาบอะไรเมื่อกี้ผมปล้นดาบอะไรมาไม่รู้มันชื่อดาบอะไรสักสักอย่างเนี่ย แล้วมังกรมันใช้อะไรอะใช้อะไรเป็นเครื่องมือ อู้เท่จัดเลยว่ะขี่มังกรแล้วกู โอ้โห เมื่อกี้ผมได้ดาบอะไรมาวะ ผมจำไม่ได้ และดาบผมมีหลายเล่มด้วย น่าจะไม่ใช่เล่มนี้นะ เล่มนี้น่าจะไม่ใช่ นี่เป็นดาบมือเดียว ดาบ Dark Sister ไม่ใช่ใช่เหรอ อ๋อจริงด้วยใช่ว่ะ Dark Sister ว้าว แม็กมังกรบินโอ้ยเท่เกินมา จัดไปแม็กมังกรบินโอ้โหทุกคน แม็กมังกรบินว่ะเอ้ยแม็กมังกรเดินไม่ใช่แม็กมังกรดินต้องเรียกว่าแม็กมังกรเดินเพราะมังกรผมเดินนะ มังกรบ้านผมเดินครับมังกรไม่ได้บินครับ เดินแล้วไปกัด นี่นำทัพเลยนำทัพเลย <laughs> แม็กมังกรเดินนำทัพไปห้าพันคนโอ้กองทัพห้าพัน เอาแล้ว เฮ้ย Demon Gate ประตูปีศาจ บุกยึดเลย เอ๊ะ เอาไปไหนกันหมดล่ะ ผมอยากขี่มังกรไปสู้ข้างนอกดูว่ะนะเอาไหม ขี่มังกรไปสู้ข้างนอกเพราะน่าจะมันว่ะ ขี่มังกรก็สู้ในเมืองได้นะถ้าขี่มังกรอ่ะ เออ ถ้าเราบุกบุกเข้าเมืองเราก็เอาเอามังกรเข้าเมืองได้ จริงด้วย ผมเอามังกรเข้าเมืองได้นี่หว่าเฮ้ยอย่างนี้เราต้องขี่มังกรเข้าไปถล่มเมือง เผาเมืองนะครับเอามังกรไปเผาเมือง ใช่ ผมเคยตีกับ ตีกับราชินีมังกรแล้วผมก็เคยปล่อยตัวมันไปหลายรอบแล้ว แล้วผมก็ไปหาซื้อ ตามเมืองต่างๆตามที่คนดูบอก แต่คนดูคนนี้เขาบอกเขาบอกจริงนะเขาบอกให้ตีให้ให้จับมาแล้วก็ ยิงของมันมา อืม มันบินได้เหรอทำไงให้มันบินอ่ะ นะ มังกรที่แอดได้มามันไม่โหดครับ ถ้าโหดต้องมังกรที่บินได้ มังกรเผาประตูเมืองได้เฮ้ยจริงเหรอ เฮ้ยบ้าน่ะจริงเหรอ วันนี้โหดเลยดิงั้นน่ะ เผาประตูเมืองได้จริงนี่โหดมากเลยนะ แม็กมังกรเดิน ไหนลองลองดูดิแม็กมังกรเดินมันเป็นยังไง แม็กมังกรเดินอู้ เอาแล้ว จากโดทากิ ขี่ม้ากลายเป็นขี่มังกรว่ะ ย่า พ่นไฟทำไงครับ โอ้โห เอาเลยสะบัดหางสะบัดปีก เอาเลย ว้า ทางที่เราเดินจะมีแต่ศพ พุ่งเข้าไปมังกรพุ่งไปจกไส้มันนี่ ว้าพ่นไฟกดอะไรวะ
เลย แบบนี้มันแย่เลย แบบนี้มันแย่มันแย่มันแย่แบบนี้
โอ้
แย่เลย
พ่นไฟ
ใช้มอดอะไรบ้างครับ
ว้าว สุดจัดว่ะ อ๋อ ใช้มอดอะไรบ้างครับอุ้ยหลายหลายมอดเลยครับหลายมอดเลยครับหลักๆก็ Game of Thrones พ่นไฟ โดนพวกตัวเองหรือเปล่า ไม่โดนนะ โอเค โอ้โห ชิวๆ เป็นพระเจ้าแล้วตอนนี้พ่นไฟ โอ้โห ฟูฟูฟู ฟูฟู อะไรวะเนี่ยมันคืออะไร มันคืออะไร สามารถเอามังกรไปพ่นไฟใส่ประตูเมืองได้ด้วยนะครับ ก็ ฟัน ยิงธนูเนี่ย นี่ไงเข้าคอ หมดแล้วหรือยัง ว้าวชัยชนะที่สวยงาม โอ้ให้ตายเถอะวะ โอ้ยถ้าเป็นอย่างนี้นี่นะ ถ้ารอบหน้าได้เล่นได้เล่นโปรเจกต์นี้อีกสักรอบนะผมว่า เราจะไปได้ไวมาก บอกเลย รู้วิธี